บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคำลือ บัวลอย ขอบคุณครับ
ใครอยากได้ก็ต้องประมูลกันเอา
และที่สำคัญได้ตุ๊กตาเฉยๆไม่พอ
โอ้โห
ยังได้เหงื่อใครของณเดชน์ไปแล้วยังไม่พอ
ไม่พอ
ยังได้มากอดณเดชน์บนเวทีด้วย
โอ้ ผมจัดให้เลย
เออ เออนี่อยู่ที่ไหนก็ได้นะแต่ขอให้พิธีกรเห็นว่าคุณยกมือบอกหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม
เออนะฮะอ่ะมาเริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามาเลยเท่าไหร่
เก้าบาท พัน
สามพันสามพันมา
นู่นนู่นมียกมียกพันอย่าหลบอย่าหลบ
เท่าไหร่สี่พัน
อาสี่พัน ขอบคุณครับสี่พันห้า
สี่พันห้า
อ่า
ห้าพันห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันมีไหมห้าพันครับ ห้าพันเออเออ ไม่พอเอาไอ้ที่สกรีนไปด้วยเลย พอ อะไรนะ เออเออเออ
ตัวนี้ไม่ได้เลย
นี่กำลังกำลังเจรจากันอยู่
ห้าพันห้า
อ่ะ
ห้าพันห้าเอาห้าพันห้ามา ห้าพันห้าได้สองตัวเลยมาได้สองตัวเลยห้าพันห้าห้า
เอาคลิปแล้วเอายังไงเจ้าหักพระเถิงลูกมาซื้อตุ๊กตาณเดชน์เลยหรือเปล่า
ห้าพันห้าครั้งที่หนึ่ง
มาแล้ว
หกพัน
เอาที่เอาลูกสาวแกดอกไปก่อนเถิงนะ
หัวใจบ้าเอ้ยเออนะฮะหกพันครั้งที่หนึ่ง หกพันครั้งที่สองไม่พอไม่พอไม่พออีกไม่พออ่ะ ไม่พอ ไม่พออ่ะนี่นะ
เขาไม่เอาที่ชั่ว
เอาไปด้วยเลยอ่ะ อ่ะหกพันครั้งที่หนึ่งอ่ะ
อ่า
ฮะ อะไรนะ
ครั้งที่สามไปเลย ตัดสินตัดสิน
ตัดสินเลยเอาเดี๋ยวใช้จะใช้อำนาจตัดสินเลยเหรอ ไม่ใช่เรียกว่าไม่ทำนั้นตัดสินเลยเหรอ
แหม ซอโยนมาหกพันเฉพาะแถวหน้านี่รวมถึงร้อยหรือเปล่า ใครจะสู้ซอเนี่ย
อ่ะเขาก็มาด้วยนะ
ชนะไปเลย
ชนะ หกพัน ครั้งที่สี่ วันนั้นผมมีเยอะมาก
เต็มเลยนะ
อ้าวสรุปคือ
ไม่ต้องเต็มที่เลย
หกพันได้ไปเลย อาเชิญเชิญซ้อขึ้นเวทีเลยครับเชิญครับสรุปก็คือ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะให้ได้กอดกันได้กอดกันก่อนเลยนะอ่ะมาซ้อมา
ไม่ใช่
ฮะ
ดูหน้าดูหน้าซ้อนก่อน
อ้าวผมไม่ได้บอกว่ากับณเดชน์นะเอออ่ะโอเครับตุ๊กตาใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้
เออขอบคุณครับ
วเชิญรับเลยครับเชิญรับตุ๊กตาเลยครับ อ่าอาทิตย์